สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่กง แม่กงเขียนเลขไว้ แล้วฝันดีพี่น้องฝันว่าได้เก็บเห็ดเพิ่นมั่นใจว่าเลขเขาแล้วพี่น้องเราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
ผู้ใดก็ซื้อเลข
เทวดา
เห็นแม่ทอง
ซื้อตัวใด
กับแม่เป่าซื้อ36
ฮะ
ซื้อ36
ก็เจ้าซื้อเลขตัวเก่าติแม่
เออเพิ่นถูกเลย
แม่บ่ซื้อนำเพิ่นเหตุผล
บ่ เหตุผลคือออกแล้ว
ออกแล้ว
บ่มัก
ออกแล้วถึงจะยัดเยียดเขาก็บ่เอา
แม่ก็เลยบ่ถูก
บ่ถือ
โอ้ยอยู่นำกันสองสามคนถูกหมดบ่ถูกแม่กงผู้เดียวแม่กงว่าเลขออกแล้วเลขตัวเก่า
แม่น แม่นแม่นค่ะ เออบ่ตัวเก่าบ่มักนำเพิ่นเลยเนาะเพิ่นฮอดบอกว่าล่างอย่างเดียว
อืม
บางหันมันออกบุญแล้ว
เอาเพิ่นเอามาแต่ไสแม่
อืมจ้ะ
อันหลานลูกเพิ่นฝันอยู่กรุงเทพ
อ๋อป้าฟันแม่นแท้ฮะ
ป๊า ดคือฝันแม่นแท้งวดนี้ฝันไป
บ่ทันได้ไปหาเพิ่นอยู่
ฟันแม่นก็บ่เป็นตาปวดเนาะ
คันเพิ่นได้มาแม่มาบอก FC แหน่เด้อหนูสิเอาอันนี้มาตั้งกล้อง
ฟันแม่นก็เป็นตาปวดอยู่ดีเลขตัวเก่า
เออ
ขนาดพ่อใหญ่เมาเขียนให้36อยู่นั่งตาเขียวใส่เพิ่นเลย
บอกตายยังเลขตัวเก่า
บอก
เออบอกตายังเลขตัวเก่าพู้นแหล้ว
อันนี้ก็
936เนาะออกตรงๆเลย36
อืม มันออกมาเลย 36 ตรงๆ
เพิ่นได้หมดซุคนเพิ่นได้หมดซุคนผู้ละ20 บาท20 บาทซุมอยู่กรุงเทพได้ผู้ละ50
อืม
50
อ๋อจ้ะ
โอ้เพิ่นบ่ซื้อหลายซื้อเป็นสีสัน
เพิ่นบ่ซื้อหลาย
ๆซื้อพอได้เป็นสีสันพอได้เนี่ย
อืม อืม
พอเลขตัวเก่าไผก็บ่คิดว่ามันสิออกแล้วแม่เนาะ
แม่น
อันงวดนี้นั่งพับเพียบเป็นนางกวักนี่คือได้ยินข่าวว่าฝันดีแม่ฝันจั่งใด
ยังว่าฝันว่าไปเก็บเห็ดได้พะนะ
เก็บอยู่ไสเฮ็ด
ไปเก็บจักว่าไปเก็บอยู่ไสจั่งใดจั่งได้เห็ดเห็ดออกเป็นจุ่มเป็น
เฮ็ดหยังแม่
เห็ดหน้ามุม
ดีได้ได้ฟันได้กินได้เก็บเห็ดเนี่ย
เป็นโง่ เป็นเงาใหญ่หลายๆเลยแหมเป็นเงาเดียวแหมหลายๆแหมเอาจั่งใดจั่งฝันว่าจั่งซั้นน่ะเด้
ฟันดีได้พูดถึงเนี่ยก็เลยฟันว่าได้เก็บเห็ดได้เฮาได้ของได้หยังเนี่ย
ได้เขียนเลขไว้บ่แม่ฝันว่า
เฮ็ ดอยู่แม่เฮ็ดเลขอยู่
ได้
อืม
แม่เฮ็ดเลขสูตรกลางป่าคือซุงวดนั่นล่ะ
เฮ็ดเลขไว้แล้วแล้วฝันว่าได้เฮ็ดเอ้ามันบ่เข้าแล้วติเลข
แม่นแม่น แม่น จ้ะ
เฮ็ดเลขไว้มีตัวใดแหน่
งวด งวดว่างหันงวดว่างหันแม่เฮ็ดแม่ได้79
มันจังออก 78 บัดนี้
แม่นเล่น 79บักคักเลยเล่น79คันแม่นออกมา
มันออก 78
ซื้อ 79 ออก
สิได้อยู่
มันก็แต้มเดียวเนาะ
78 87
นะ บัดนี้แม่เฮ็ดแล้วก็ได้เป็น11
เอ้าคือสิซื้อง่ายแท้
อืม ซื้อง่ายแท้บนล่างแค่นั้นนะพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องกลับเลยน่ะ
เออแต่ว่ามันก็สิมีหม้องไปอยู่เดะมันสิเป็น 715 เลขสาม
ซื้อไม่ต้องกลับ เจ็ด อืม
7
ตัว
จ้า
เลขสามตัวมันสิเป็น715
715
เออ
แล้วเลขสองตัวมีตัวใดแหน่
เลขสองตัวมี11กับ55
ซื้อง่ายได้พี่น้องเลข
เอาแล้วมันบ่ได้ตัด71 75
อันนั้นแล้วแต่นาลีสิตัดตัวนั้น
อืม
มันเป็น15 51 แต่ว่าคันมันตองมันเป็น11กับ55
อ๋อถ้าเป็นตอง
อืม
เอาแม่รักเป็นหยังคือขาลูกขาหลานนั่น
อาจารย์
เพิ่นบ่ทันได้ไป
อาจารย์เป็นยังนอกป่ะนี่ อ๋อเพิ่นอยากไปนำ
อืม
เพิ่นอยากไปนำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยมันแดดร้อนแม่ก็บ่อยากให้ไปนำ
เออ
มันแดด
เดือนหาลองเบิ่งสำหรับพี่น้องฮ้อน
อากาศก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว
เลขสามตัวหางเดียวคือ75
715
715
อืมๆหางเดียวเลย
ถ้าเลขจะมาเบิ่นแม่ว่ามา11กับ 55 เราเลขสามตัวนี่ให้หนูตัด 71 75
แม่นๆค่ะมันสิเป็น 11 เออ 15 เออมันสิมีส่ำนี้
15 เฮ็ดเลขไว้แล้วฝันว่าได้เฮ็ดแล้ว
เออนี่ล่ะฝันว่าไปเก็บเห็ด
ตีจั่งใดบัดนี้ฝันว่าได้เฮ็ด
จักแม่จักสิตีจั่งใดแต่ว่าแม่มักเลข11
เฮ็ดดีเจ็ดอยู่แล้ว
คืออยู่ตำแหน่งหม้อง11นี่มันสิเป็น7อัน8ว่าหั้นล่ะงวดนี้มันสิเป็น11
อืมแม่มัก11
แม่มัก11
ฝันว่าได้เก็บเห็ดเอามือ
เออมันสิเป็นเงาเลยแหม
หยุบ
เออบ่เอามือยุบเดะมันสิเป็นเงา เลขมันสิซ่องอยู่จั่งซี้อั่นเห็ดนะเห็ดมันสิซ่อง
เห็ด
เห็ดหน้ามุมแหม
คันหนูตีหนูก็ตี75แล้วคันเอามือหยิบเอา
ตี
บ่เอามือหยิบแม่เอาหยังไปส่วนเอาเห็ด
บ่อืม มันสิเป็นยุ่มเลยเดะเป็น
เห็ดก็มีเจ็ดล่ะเนาะ
จีๆเออ
เฮ็ดเลขไว้แล้วก็ฝันว่าได้เห็ด
แม่น นี่ล่ะเห็ด
เลขเข้าแล้วเด้เนาะ
แต่ว่าได้ก็สิได้น้อย
มัน ในสูตรมันมีสามตัวแค่คู่เดียวแม่นบ่
ๆแม่นแม่น มี715เลย
715แต่ว่าส่วนตัวแม่มักเลขเบิ้ลบ่
อืม เออ
จั่งบ่ได้ลงทุนหลายแม่นบ่
เออ
มัก11พี่น้อง ส่วนตัวนนทิยามัก75นี่ล่ะ
อืม
7515ได้สิออกง่ายอยู่
เนาะโอ้ย15คือออกหลายเที่ยแล้วหึ
ว้ายออกแล้วออกอีกตัว
ออกอีก
เว้น6336ยังออกอีกนะ
อันออกได้ทุกตัวเลขแต่ว่าเป็นหยังคือชอบออกตัวเก่าหึ
สามตัวท้ายยังมา666พุ่นนะ <laughs> จะเบิ่งว่า
แม่นโว้ย เบิ้ลตั้งสามตัวพี่น้อง
666ตัวโอ้ย
เลขแม่กงแม่กงเฮ็ดเลขไว้แล้วเป็นเลขสูตรเพิ่นจะมี715แล้วก็11 711แล้วก็55นะคะนนทิยาตันให้71 75 15นะคะแม่กงว่าฝันว่าได้เฮ็ดนะคะ เก็บเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นเงา เป็นกลุ่มเนาะคนไทยสิว่าเป็นกลุ่ม
อืมเป็นกลุ่ม เออเป็นกลุ่ม
นะคะ ก็บ่รู้ว่าเลขเข้าหรือบ่เข้าฝันดีดี
อือฮึ
ส่วนโตเพิ่นว่าเพิ่นมัก11จั่งบ่ได้กลับยากนะ มันจริงเลข11บ่มาโดนแล้วเด้แม่
อืม แม่นอยู่
หลายปีแล้วเลข11บ่ทันออก
อืม
ก็ออกได้ทุกโตเด้อพี่น้อง
ออกได้
1100นี่ยังออกมาแล้วเนาะแม่
อืม
เว้าเรื่องเก็บเห็ดสิเว้ามีใหญ่อันหนึ่งถือรางวัลที่หนึ่งเว้าใหม่คือใหม่แต่หลายปีแล้ว
00
เพิ่นชื่อว่าสี เพิ่น ไปหาซื้อเลข อยู่หน้าธกสเพิ่นว่ามี476บ่
อืม
เขาเจ้าเลยว่ามีเพิ่นเอามาใบเดียวเพิ่นว่าเงินมีส่ำนี้เอาใบเดียวถ้ามันมีสองใบเพิ่นเอาใบเดียวถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม เออ
ถือได้จั่งใดเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดละโงก
เออ
ได้เห็ดละโงกหลายหลาย
อืม
อืม
เพิ่นได้ว่าเห็ดก็เจ็ดโงกก็หกชื่อเพิ่นชื่อว่าสีเพิ่นเลยตี476
คนที่ถือเนาะ
อ๋อ
ซื้อสามตัวถือหกตัวได้รางวัลที่หนึ่งอันนี้พูดเรื่องจริง
อืม
ได้รางวัลที่หนึ่งเสยเลยหนูก็เลยว่าเห็ดมันต้องเป็นเจ็ดอะนะแต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดละโงกเนาะเห็ดแม่นั้นเป็นเห็ดอันนี้
อืม มัน เออ อืม อันเห็ดหน้ามุมมันเป็นเห็ดหน้ามุมเป็นเงาเป็นเงาเออมันส่องสาบ
เห็ดหน้ามุมเห็ดหน้ามุมมันสิเป็นเงา
เพิ่นตีฮอดเจ้าของใส่เนาะ
ลาบอยู่ เออ
โตเพิ่นชื่อว่าสีเพิ่นก็ว่าสี่
อืมสี่
มันยิงมันน้ำสีเนาะจ้ะเนาะ
เห็ดก็คือเจ็ด
เจ็ดเนาะ
เห็ดละโงกโงกก็คือหกพะนะ
โอ้
476มีไหมพะนะไปหาอยู่ธกสเขาเจ้าว่ามีอยู่แม่เอาจักใบเอาใบเดียว
อืม เออ อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งเสยพี่น้องดวงคนดวงคนเนาะคันสิซื้อสิถือมีพ่อหนึ่งที่เขาเจ้าออกข่าวอุ้มหลานน้อยไปให้หยิบลอตเตอรี่หลานน้อยแค่ขวบกว่าหยิบให้ใบหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งเฉยเลย
6 ล้าน อา เออ
โอ้ยยามใดเฮาสิถือคือเพิ่นเนาะแม่เนาะ
หมานๆโชคๆหมานๆเนาะเนาะปานใดเราจั่งสิถูกจั่งซั้น
ดว งดีให้
อืม
ดวงบางคนก็สะสมมาแต่ชาติที่แล้วมันแต่เนาะ
คือบางคนก็อยากให้หลานหยิบให้
แม่นๆแม่น
หยิบให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นน่ะนะ เต็มใจเนาะ
อืม
ถืออีหลีเลย
ป๊าดเพิ่นหมานๆเลยเนาะ
บ่เว้าเรื่องแม่ยายศรีนี่นะเนาะตีเลขถูกสามโตท้ายรางวัลที่หนึ่งอะ
ได้ตั้งหก ได้หกตัวได้หก
บัดนี้จะไปซื้อถูกหกโตแม่ป๊าดดวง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 ยามใดนนทิยาสิถูก FC เฮาสิถูกยามใดน้อนะคะแม่กงเขียนเลขไว้เลขนี่เป็นเลขสูตรมันเขียนไว้มี715แล้วก็11กับ55นะคะเพิ่นฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดนะคะคิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วนนทิยาตัดให้71 75 15นะคะส่วนโตแม่กงมัก11จังบ่ได้กลับนะคะได้สลากกินแบ่งจักใบไป
บ่ค่ะบ่ทันได้มีบ่
เพิ่นบ่ทันมาขาย
ยังบ่ทันเห็นเนาะแม่เนาะ
บ่ทันได้เห็นมา
ทางบ้านก็ยังแต่เห็นมีแม่จ้ะ
ส่วนมากแม่กงอยู่นานี่เขาเจ้ามาส่งกันบ่
แม่นค่ะ
ดีเนาะ
เพิ่นสิมาส่งตลอดเลย
เจ้าประจำเนาะ
บ่มีเงินเพิ่นก็ให้สแกนจ่ายบ่แม่
ให้ได้
โอ้ยทันสมัยเนาะบ่จำเป็นต้องพกเงินสดเลย
บ่ได้พกเลย
เอาแต่โทรศัพท์เนาะ
เน็ต เอา
มีแต่เอาก่อนเลย
อืม
<laughs> เอาก่อนเทื่อละห้าใบพู้นนะนี่
อืม
เพิ่นให้เดะเพิ่นให้เลย
คนเราคือค้าขายนำกันนะเพิ่นก็
อืม
เพิ่นเสียใจแหมหน้าทงบักใหญ่สาซื้ออั่น
เชื่อใจนะแม่ หน้าตั้ง30เท่าใดนะ
30กว่าไร่
30 กว่าไร่พี่น้องเอ้ยนี่
ซื้อลอตเตอรี่ห้าใบ
เออ
เพิ่นบ่ให้จ่าย
บ่มีจ่ายเพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะหน้าตั้งหลายเนาะเพิ่นมาเก็บทีหลังก็ได้เนาะ
หน้าตั้ง 30กว่าไร่
อืม
คนขายก็ใจดีก็ดอก
ใจดีเพิ่นมีแต่ผู้ใจดีๆมาเอาลอตเตอรี่มาส่งฮอดนามาเอารางวัลแม่มาเอารางวัล
เคยมีอยู่เด้
ปานใดสิเป็นของจริงจั่งว่า
เนาะผู้ขาย
มีใหญ่หนึ่งอั่น
ปานใดสิของจริง
ผู้ขายก็อยากให้เฮาถูก
มีใหญ่หนึ่งเสียหญ้าอยู่ข้างทางเขาเจ้าว่าแม่มาเอารางวัลเหลือใบเดียวนี่เอาถูกรางวัลที่หนึ่งเฉย
เออ แม่
โอ้มันเป็นเรื่องง่ายๆเด้คันฮอดวาง
อืม หมานๆเนาะ
คนดวงคนบุญหล่นทับเขาเจ้าว่า
ฮอดดวงสิได้นะอยู่ไสเขาเจ้าก็เอาตามไปส่งฮอด
ฮอดนา
ถึงที่ให้ FC โชคดีแนวทางของแม่กงนะคะขอบคุณที่มาแบ่งปันนะคะ
จ้าโชคดีโชคดีค่ะโชคดีโชคดี หมานๆหมานๆ
ส่วนเว้าส่วนโสให้มันได้เวลาซื่อๆได้ว่ามันหยังเด้แต่ว่าอันที่หนูเว้ามาเรื่องจริงหมดเด้ที่ว่ามีสีถึงรางวัลที่หนึ่งน่ะ